สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องสองมื้อเสาร์อาทิตย์เนาะบ่ได้มารีวิวให้เบิ่งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ก็บ่ได้มารีวิวให้เบิ่งเพราะว่า เมื่อยหลายพี่น้องเมื่อยหลายวันเสาร์นั่นข้อยก็ไปเบิดมื้อเนาะพี่น้องไปเบิดมื้ออ่าแม่ย่าเราก็เบิ่งเด็กน้อยให้เนาะ แล้วก็พ่อปู่เราก็มาเฮ็ดครัว ไอ้ไปตอนเช้าก็ ก็ได้เฮ็ดวิดีโอน้อยหนึงอ่ะล่ะพี่น้องที่ที่เฮ็ดให้เบิ่งอ่ะวันเสาร์บัดนี้ อ่า ก็ไปตลาดนัดกับไอ้แล้วก็บ่ายบ่ายโมงบ่ายสองเนาะก็ไปถิ่มขยะไปถิ่มขยะแล้วก็ไปเบิ่งอันอันแนวจับมันนะแนวจับประตูนะนี่อันแบบเพิ่นสินี่พี่น้องประตูครัวนี่เฮาต้องซื้อแยกต่างหากนะว่า อ่าเฮาสิเลือกเอาแบบใดแบบใดจังซี่เนาะก็ไปหาเลาะเบิ่งพี่น้องหาเลาะเบิ่งมันก็ อ่าบ่ค่อยถูกใจปานใดเนาะเพราะว่าคันเฮาไปเลือกเบิ่งแล้วเฮาก็ต้องไปสั่งอะนะพี่น้องสั่งแล้วเขาจะเอามาส่งให้อยู่เรือนบ่แม่นเฮาบ่ได้ไปไปร้านเขาแล้วก็ซื้อเอาเลยจังซี่นะพี่น้องส่วนมากเขาจะมีร้านแล้วก็ให้ไปโซให้ไปสั่งสินะไปสั่ง สั่งแล้วเขาก็ส่งมาให้อยู่เรือนจังซี่นะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะก็เลยบ่มีเวลาได้มารีวิวเมื่อวานกลับมาก็เมื่อยพี่น้องเจ็บแขวอีกต่างหาก มื้อไอ้ไอ้มื้อแรกๆน่ะเจ็บบ่าเนาะเจ็บบ่าเจ็บกระดูกกระเดี่ยวล่ะพี่น้องจักมันข่อยติดว่าเชื้อหรือยังบ่ก็บ่ฮู้แต่ข้อยคิดว่าข่อยก็อาจสิติดแล้วล่ะเพราะว่าข่อยเจ็บหน้าเอิกอยู่ข้างพี่นะพี่น้องเจ็บหน้าเอิกอยู่ข้างแต่ว่า อ่าหากลางคืนมาก็หายใจลำบากเนาะหายใจแบบเมื่อยๆนะพี่น้องเนาะก็สร้างหัวมันเถาะเป็นเป็นติดกับบ่ติด ติดกระสร้างมันบ่ติดกระสร้างมันเนาะตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ถือว่าโชคดีแล้วเนาะ เมื่อวานกับวันอาทิตย์เสาร์เนาะก็มาร่วมกันเลยเนาะก็ได้ของเล็กๆน้อยๆล่ะพี่น้องมาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลาเวลาเนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกเขาก็ไปได้เลโก้มาพี่น้องเลโก้ไอ อีกเลโก้อันนึงเขาซื้อมาสองปอนด์เขาไปไว้เขาเอาไปไว้อยู่ในกล่องแล้วเขาไม่ได้ออกมาเพราะว่าเขาเอามาแยกนะ ค่ะนั่นคือเลโก้เขาซื้อมาสิมันก็สิมีพวก ของเหรียญร่วมกันนี่สินะเขาก็ต้องมาแยกออกเพื่อจะเอาแต่เลโก้อย่างเดียวสิเนาะงานหลายอยู่เด้พี่น้องเอ่อต้องขออภัยสำหรับคนที่สั่งซื้อของเนาะอยากจะซื้อของนำข่อยแล้วก็ ข่อยบ่ได้มีเวลานะพี่น้องต้องขออภัยได้หลายเนาะบ่ได้มีเวลาในที่นี้หมายถึงว่าเวลาเราสิขายของออนไลน์นี่เราก็ต้องมี อ่า อ่าเวลาไปส่งเวลาโน่นนี่นั่นจังซี่นะเวลามันมีปัญหามามันยากจังซี่นะพี่น้องเพราะว่ายิ่งช่วงนี้มันการขนส่งการโน่นนี่มันก็แฮ่งลำบากก็ต้องขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องบ่ได้บ่ได้ส่งละกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ขายว่าซั่นซะไปขายอยู่ตลาดนี่ล่ะง่ายๆสไตล์สไตล์บ้านๆดีเนาะ เอามาให้เบิ่งซื่อๆเพื่อสิเป็นคนจากไปเบิ่งว่าประเทศอังกฤษเขามีของจังสิขายนำบ่อีหยังจังสิถือจังซี่ก็มีดีๆจังซี่ก็มีจังซี่นะก็ไม่ให้เบิ่งเป็นวิทยาทานละกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อ อ่าคนที่อยู่บ้านเฮาหรือว่าคนที่อยู่นี่ก็สิได้เบิ่งสิได้ฮู้ได้เห็นว่าการดำเนินชีวิตของคนอยู่นี่เขาเฮ็ดจังไดจังซี่นะเนาะพี่น้องเนาะ อันอันดับแรกก็เป็นเลโก้เนาะพี่น้องอันนี้ก็ซื้อมา หนึ่งปอนด์ หนึ่งปอนด์ ต่อมาก็เป็นอ่าเลโก้คือกันพี่น้องอันนี้ก็ หนึ่งปอนด์เนาะพี่น้องสองสองห่อเนาะอันมันก็จะเป็นไอ้พวกรถนะพี่น้องเป็นรถแล้วก็มีคนเนาะหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเรือพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเรือแล้วก็มีคนอยู่ในนี้คนหนึ่งเนาะหนึ่งปอนด์ ต่อมาก็เป็นเลโก้เหมือนกันเนาะกับอยู่ในกล่องอันอันนี้ก็หนึ่งปอนด์คือกันอันมันก็จะเป็นต่อรถอยู่ในนี่แหละพี่น้องหนึ่งปอนด์ แล้วก็อันนี้ก็หนึ่งปอนด์คือกันเนาะก็เป็นรถอันนี้แหละพี่น้อง อ่าเขาสามารถเฮ็ดเป็นรถตัวใดก็ได้ในสามอันนี้นะรถไออุปกรณ์ที่เขาให้มาในนี้นะพี่น้อง three อันนะพี่น้อง เนาะ ต่อมาก็เป็นกระเป๋า กระเป๋าแคทคิดสันขอนี่ล่ะแคทคิดสันตัวนี้ไม่พี่น้องไม่แห้งเบิ่ง เอ่อน้ำขอมน้ำแข็งมันบ่มีห้อยเลยเด้นี่เห็นบ่พี่น้อง น้ำขอมน้ำแข็งมันบ่มีห้อยเลยเพราะว่าอุ้ยก็เห็นเขากระโดดใส่เลยตัวนี้พี่น้อง อันปอนหนึ่งตัวนี้ตัวนี้ปอนหนึ่งพี่น้องสวยงามอลังการงานสร้างเป็นกระเป๋า แต่ข่อยก็บ่มันงามอยู่แต่ว่าข่อยบ่ค่อยได้ใส่ดอกมันมันบ่ค่ะ มันบ่ถึงสโลกับข่อยพี่น้อง สีสวยดีตัวนี้สีงามแม่ยาเราเห็นหรือยังอันนี้นะนี่สี that one yet she might like it.
I'll show her later. It is nice, isn't it? You said it was new inside.
อืม Yeah, very new.
Yeah, that's nice colours, isn't it?
อืม
Blue, red, and white always work,
อืม
don't they?
I think she might like it.
I think so.
อ่าแม่ยาเรามักเสือนะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นเสื้อพี่น้องเสื้อ New Look เนาะตัวนี้ซื้อมาปอนด์หนึ่งบ่ ราคาจริงๆมันอ่ะสิบสองสิบสามปอนด์พี่น้อง New Look สวยเสื้อลายดอก ข่อยเป็นอีดอก <laughs> มักลายดอก <laughs> ต่อมาก็เป็น อ่า อูฐพี่น้อง อูฐสองปอนด์ตัวนี้ อูฐเนาะเมื่อยหลายพี่น้องข่อยเว้าข่อยก็ยังเมื่อยอยู่ในนี่ <laughs> เบิ่งหน้าข่อยก็ฮู้ว่าเมื่อยเนาะ ต่อมากะ ไอ้ไม่หัวหัวไม่เท่าพี่น้อง <coughs> หัวไม่เท่าตัวนี้ หัวเสร็จ ต่อมาก็เป็นอ่าแนวเคาะประตูนะพี่น้อง ก็สิหูยินเสียงค่อยๆหนึ่ง you you hear that or not? If somebody come the door, you hear or not?
I was just going to say, the reason why that one's different and more expensive than the other ones, when you get a door knocker,
หืม หืม อืม
you put the heavy part, you screw it into the door,
อืม
and just the handle moves. But that one's different because the handle is the one that's stuck to the door and the head that moves. You see why that's different?
อืม
Yeah?
อืม
And they're more, they're rarer, you know, so I guess they're more expensive.
อืม อ๋อ อันนี้เพิ่นว่ามันมันหายากเพิ่นว่ามันมัน มันอ่า มันหายากว่าซั่นซะพี่น้อง very rare เพิ่นว่าเอ้าแล้วก็เวลาของมันหายากจั่งซี้มันก็สิขายได้ราคาว่าซั่นซะ ต่อมาก็เป็นแมวแมว แมวสีชมพูพี่น้อง อันนี้เป็นขวดเนาะ นี่เป็นขวด เข้ามาสลักแมวนะงามดีเนาะพี่น้องเนาะ อัน เพิ่นเพิ่นซื้อมาจากบาทหรอกเราซื้อของส่วนมากเราซื้อหลายๆอันแล้วก็รวมกันแล้วก็ไปคิดราคาอันสินะ ต่อมาก็สิเป็นแนวขีบ ขีบน้ำแข็งอะนะพี่น้องอันนี้ซื้อมาห้าปอนด์พุ่นเด้นี่เป็นเงิน เป็นเงินนะพี่น้องมันสิมี มันสิมีเงินชุบนำพี่น้องเงินชุบ บางเทื่อเฮาก็ คันเฮาบ่ฮู้เครื่องไม้มันนี่เฮาก็อาจจะได้ซื้อเงินชุบมาเมื่อวานก็ไปซื้อเงินชุบมาพี่น้องเป็นซอม <laughs> เขาว่ามันขอได้ของดีมาพี่น้องที่ไหนได้มันเป็น มันเป็นเงินชุบนะพี่น้องมันเขียนว่าแปดร้อยแล้วก็มันมีพี่ทางหลังข้อยก็นึกว่าแปดร้อยนะมันเป็นเงินนะนะมันก็เป็นเงินอยู่แต่ว่ามันเขียนพี่ทางหลังมันก็เป็นเงินชุบนะ ข้อยก็ได้ซื้อเสียม้ามาเมื่อวานเสียม้ามาว่าเป็นเจ้าของได้ของดีนะที่ไหนได้เป็นเงินชุบนะคือกันกับตัวนี้พี่น้อง คือกันกับตัวนี้ อันนี้ข้อยก็นึกว่าเงินพี่น้องขนาดข้อย ขนาดข้อยว่าข้อยเก่งอะเด้นี่พี่น้อง <laughs> ข้อยก็ยังแบบว่าก็ยังมีพลาดได้นะพี่น้องมีพลาดได้แบบ อ่าเฮาคิดว่ามันเป็นของแท้มันก็บ่เป็นของแท้คือกันกับเมื่อวานคือการพลาดหลายอย่างอยู่ในเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ข้อยนั้นบ่ได้ของพวกเป็นเงินเป็นทองปานใด ก็คืออันมันเขียนว่าอันมันมันเป็นทองปลอมอะนะพี่น้องมันเขียนมีสแตมป์โน่นนี่นั่น แต่ว่าอันเอามาเบิ่งแล้วมันเป็นของปลอมอะนะข้อยซื้อมาตั้งปอนด์หนึ่งพุ่นได้เสียเงินปอนด์ถิ่มซื่อๆนะ อันนี้ห้าสิบ p พี่น้องอันนี้ ก็เป็นนาฬิกาก็ถือว่าบ่เสียหายหลายก็เอาไปขายได้อยู่นะตัวนี้เนาะ อ่าห้าสิบ p เนาะอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นนาฬิกาคือกันแต่ว่าอันนี้เป็นเงินแท้บัดนี้ เงินแท้มันก็สิมี hallmark ที่ชัดเจนเนาะมีเงิน hallmark ที่ชัดเจนแล้วก็มี hallmark ที่ที่เอ่อเข้าใจได้ว่าเป็นเป็นเงินแท้นะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นอ่า เป็นต่างหูเนาะตัวตัวนี้เป็นต่างหูเงิน เนาะพี่น้อง ซื้อมาสองปอนด์เนาะ สองปอนด์ อึ๊บ เปิดแล้วต่อมาก็เป็นแหวนแพนโดร่า แพนโดร่าวงละห้าปอนด์เนาะสิบปอนด์สองวงนี่ มื้อนี้ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเดี๋ยวตอนบ่ายข้อยก็สิได้ออกไป หาเบิงหาเลาะเบิงไอ้ ประตูนะเอ้ย แนวจับนะพี่น้องแนวจับประตูนะ ภาษาไทยว่าจังไหนแนวจับประตูแบบนี้สินะแนวจับประตูขวดนะแต่ว่า handle นะเขาเรียกอยู่นี่ คิดบ่ออกหรอกพี่น้องนั่นเถอะอันนี้ก็เป็นสอยมุกพี่น้อง สอยมุกตัวนี้ก็ซื้อมาสองปอนด์ อันมองนี้เป็นเงินเนาะมองนี้เป็นเงิน หัวมันนี่เป็นเงินนะนะอันนี้เป็นมุก สองปอนด์ วันนี้ข้อยก็ได้ไปซื้อแหวน แหวนตัวนั้นไม่ใช่ว่า แหวน อันนี้ ปอนด์หนึ่งพี่น้องเป็นแหวนผู้ชาย เป็นแหวนผู้ชายปอนด์หนึ่ง มันนี่กะ เป็นกำไลแขนเนาะกำไลแขนตัวนี้เป็น เป็นเงิน เงินชุบทองพี่น้อง เงินชุบทองกระดำเลยพี่น้อง มันจะไม่ให้เบิ่งไกลๆพี่น้องมันก็จะมีสี สีเหลืองสีชมพูสีฟ้าจังซี่นะสีแดงจังซี่นะพี่น้อง ก็เป็น สองปอนด์ก็ซื้อตัวนี้นะ สองปอนด์ ต่อมากะ เป็นมุกพี่น้อง อันนี้เขาซื้อมาสองปอนด์ห้าสิบบอกมัน ก็มีซอยเนาะมีซอยก็สิมาซื้อมาให้เบิ่งสองภาษาไทยก็มาให้เบิ่งคือกันบอกไปแล้ววิ่งไปนำได้เดียวนี่พี่น้อง พอเราวิ่งแล้วควงลงควงอยู่ก็สิเป็นลมนี่ล่ะ อันทั้งๆมันสิเม็ดน้อยๆมันก็สิไล่ขึ้นมาเม็ดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจังซี่นะพี่น้อง หมู่ข่อยก็บอกไปหลายคลิปเด้อพี่น้องเวลาเบิ่งมุกเบิ่งหยังเฮาอยากรู้ว่ามุกแท้บ่แท้เฮามาขูดน้ำฟันเฮาน่ะมาขูดน้ำแขวเฮาน่ะพี่น้องว่าถ้าสมมุติว่ามันสากๆคือดินทรายนะก็แสดงว่าเป็นมุก นะพี่น้องก็มีความเงาความงามความ ความหนักความถ่วงของของน้ำหนักของหอยนะนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นกำไลแขนกับต่างหู มันจะมีต่างหูแบบแนะนำพี่น้อง <coughs> นี่พี่น้อง กำไลแขน ไลแขนไอ้คำไลแขนมุกแล้วก็มีสร้อยแล้วก็มีต่างหู นี่พี่น้องต่างหูมัน อันนี้ก็ซื้อมาในราคาสองปอนด์ห้าสิบเนาะตอนนี้ อันนี้ก็ มันก็มาเบิ่งเซตใหญ่พี่น้อง อันนี้ก็สามปอนด์ตัวนี้พี่น้องสามปอนด์ ก็จะมี มุก เนาะอันนี้ก็เป็นมุกกลมพี่น้องอันนี้มุกกลม มุกนั้นก็จะมีหลายแบบพี่น้องมุกกลมมุกเหลี่ยมมุกลี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ สามปอนด์เนาะแล้วก็พร้อมกำไลแขนอันนึงเนาะ หัวมันนี่อาจจะเป็นเงินบ่เบิ่งเบิ่ง บ่ได้เป็นเงินหรอกพี่น้อง ถ้าเป็นเงินแล้วมันก็จะมีโฮมหมากจังซี่นะ อันนี้เป็น เป็นไอ้ไอ้เล็กธรรมดานะอันนี้บ่ได้เป็นบ่ได้เป็นเงินเป็นหยังแต่มันเป็นมุกอะนะสามปอนด์ แล้วก็อ่างน้ำมันต์ต่างหูพี่น้องไปซื้อต่างหูอัน อันอีหยังเนาะเขาเอิ้นรูบี้นะ พระอ่า ทับทิมพี่น้อง ข่อยอยากได้อยากได้อันต่างหูทับทิมข่อยก็บ่หาบ่เจอจักเทื่อมันหายากนะพี่น้องต่างหูทับทิมข่อยไปเบิ่งอยู่ร้าน antique กะแพงอะนะพี่น้องแต่ว่าเมื่อเมื่อวานนี่ อัน อ่างก่อนเมื่อวานนี่ข่อยก็ไปได้ไอ้ไปไอ้ไปเห็นอาทิตย์ก่อนนี่ อยู่แฮมเวลนะพี่น้องมันขายห้าสิบปอนด์ พวกไอ้เขาก็บ่ได้ซื้อเมื่อวานนี้พ่อน้องเจสสิก้าเราไปเห็นเราก็เลยซื้อ ข้อยก็โอ้ยดีใจหลายพี่น้องเป็นคู่แรกที่ข้อยมีตุ้มหู ทับทิมอะนะปกติแล้วก็สิมีแต่พวก sapphire พวกไอ้ amethyst อีหยังจังซี่นะมันมันหาไอ้ทับทิมน่ะมันหายากอะนะพี่น้องมันบ่ค่อยมีนะเพิ่นว่าบ่เห็นจะซึ่งบ่เห็นจะงามเลยเพิ่นว่าพ่อน้องเจสสิก้าคือจัง คือจังแบบลอรี่ที่เข้าดูดแล้วมันเหลือสีชมพูจางๆอะนะพี่น้อง นั่นล่ะข้อยก็โอ้ยดีใจแฮงเนาะเมื่อวานนี่เป็นอีหยังที่ อ่าแต่ของมักว่าซั่นซะแต่ของรักของชอบเนาะพี่น้องแล้วก็ อ่า ไปเบิดมื้อเมื่อยพี่น้องข้อยเมื่อยแล้วก็ปวดแขวนำพร้อมปวดบ่ได้ คล้ายๆว่ามันอายุหลายขึ้นมันก็สิปวดฟันปวดหยังจั่งซี้นะพี่น้องแต่ว่าข้อยเอาเกลือมาอมข้อยก็ท่าท่าเบิ่งข้อยสิอมอีกมื้อนี้ จักสองสามมื้อว่ามันสิดีขึ้นบ่คันมันบ่ดีขึ้นลางเทื่อก็สิไปหาหาหมอฟันน่ะนะพี่น้องนะ อ่าว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะว่ามันสิเป็นตาถอนออกบ่อิหยังจั่งซี้นะพี่น้องก็คืนก็นอนบ่หลับพี่น้อง จะแม่นยากมาเฒ่ามาโอ้ย มันยากพี่น้องเฒ่ามาแล้วก็ได้เนาะมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเนาะ ไอ้จังเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าให้ฟังมื้อนี้ก็มารายงานให้เบิ่งหั้นล่ะว่าได้ของหยังมาแหน่เนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ